สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการในการทำโครงสร้างหรือว่าการแยก segment ทำ mono wave นะครับ คือผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าในทฤษฎี Elliott Wave เนี่ยครับ มันจะมีลำดับเขาเรียกว่าเลเวลในความซับซ้อนเลเวลศูนย์เนี่ยครับ คือ mono wave mono wave นี่มันยังไง mono wave นี่คือทิ้งลงแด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 งแบบเนี้ยนี่เรียก mono wave ไม่มีการแยกสวิง ไม่มีการแยกสีใดๆ คือมีสีเดียวกันหมดเลย นั่นคือโครงสร้าง mono wave ก็คือความซับซ้อนเลเวลศูนย์ต่อมาความซับซ้อนเลเวลหนึ่งก็คือ poly wave poly นี่ก็คือแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยก็เรียก poly ละสอง wave ขึ้นไปอ่ะสองมากกว่าสองอ่ะ poly แล้วก็ซับซ้อนระดับเลเวลสองก็คือ macro wave ครับ ก็คือความซับซ้อนที่เยอะ ก็คือแบบพวก large x wave อะไรแบบนี้ครับ คือวันนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงดีแต่ว่า ผมว่าผมจะมารีวิวแล้วกันว่าเวลาผมนับเนี่ยผมนับยังไงนะครับ มาเหมือนเราเจอโครงสร้างตรงนี้ทองคำเราหาจุดเริ่มต้นก่อนเลย จุดเริ่มต้นน่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่จบรอบแรก หาจุดเริ่มต้นก่อนเลยอ่ะเอาให้มันเริ่มตั้งแต่แรกเลยกัน ถ้าทุกคนเริ่มตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่านี่ตรงนี้คือจุดเริ่มเลย มองว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มนะครับ ผมก็จะวางจุดเริ่มแบบนี้ และคราวนี้เราก็มาดูว่าตรงไหนที่มันแยก segment ได้บ้าง การแยก segment เนี่ยครับ เราจะดูการพักตัวของมัน ก็คือถ้ามันก็เหมือนที่ผมเกริ่นไปตอนแรกว่า ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมาเป็นสีเดียวกันแบบนี้ครับ เราจะเรียกว่า mono อันเนี้ยคือ mono หนึ่งพักนี่สองขึ้นนี่สามลงนี่สี่ขึ้นอีกทีห้าแต่ทีเนี้ยเราจะมองยังไงได้บ้าง เราจะมองตรงนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งและตรงนี้พักเป็นไอ้ตรงที่ว่าบอกว่าสอง สาม สี่เนี่ย ตรงนี้อาจจะยังไม่จบสองก็ได้ อาจจะเป็นแค่สองตรงนี้พัก A B C นึกออกไหมครับ เรามาดูก่อนเลยการพักตัว คือมันจะขึ้นอย่างเดียวไม่ได้ มันก็ต้องขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักอย่างเงี้ย มันจะลงอย่างเดียวไม่ได้ มันก็ต้องลงแล้วก็เด้งลงแล้วก็เด้งลงแล้วก็เด้งอย่างนี้นะครับ มา คือตอนนี้มันขึ้นมาปุ๊บเจอการพักหนึ่ง ขึ้นอีกทีพักสอง แล้วก็ขึ้นอีกที เรามาวิเคราะห์ไอ้ตัวที่มันพักเนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง สำหรับผมนะครับ ผมมองว่าตรงเนี้ยหนึ่ง และตรงเนี้ยสอง ส่วนไอ้ตรงย่อยๆเนี้ย เป็น sub wave sub wave นะครับ ของ wave สาม ทั้งเซตนี่คือ wave สาม นึกออกไหมครับ ทั้งเซตนี่คือ wave สาม แต่ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า อ่ะพอผมหาจุดจบ wave สองได้แล้วนะครับ ผมมองว่าสองจุดตรงนี้ปุ๊บ ผมก็จะเลื่อนอันเนี้ยจุดเริ่มต้นอะมาไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาเส้นใหม่ด้วยกันปุ๊บ อ่า นี่ครับ เริ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูอีกว่าในเนี้ยมันมีการพักตัวยังไงบ้าง อ่า เห็นแล้วพักหนึ่งพักสองนี่ก็ขึ้นมา ขึ้นขึ้น พวกเป็น direction เนี่ยครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสมัน ตรงเนี้ยที่มันพักเนี่ย เราดูว่ามันเออพักใกล้เคียงกันไหม คือจะดูว่า อ่ะ สมมติว่าเราดูการพักใช่ไหมเราก็ต้องดูที่เป็นเพื่อนของมันก็คือพักเหมือนกัน โอ้พักก็ประมาณหนึ่งอะก็ได้อยู่ พักก็แบบใกล้เคียงกัน เหมาะสมในการที่จะอยู่ดีกรีเดียวกัน คลื่นส่ง ก็ได้อยู่ เหมาะสมที่จะอยู่ในดีกรีเดียวกัน เหมือนถ้าแบบนี้ครับ อันเนี้ยขึ้นยาวแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ปึ๊บ แล้วก็มาเด้งอย่างเนี้ย จะมองตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้มันก็ไม่เหมาะสมถูกไหมครับ เนี่ยครับ มัน มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ เนี่ยตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้ก็สมควรที่จะขึ้นแบบ โอ้ยเกินเกิน ก็สม อันนี้ขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ก็สมควรที่จะขึ้นใกล้ๆเคียงกันอ่ะ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้พักรอบเดียวจบสองไปเลย ตรงนี้ก็ขึ้นสาม อ่า หนึ่งกับสามเห็นไหมใกล้เคียงกัน นะครับ แล้วก็พอมาดูในนี้มีการพักหนึ่ง พักสอง เราทำโครงสร้างเลยครับ ปึ๊บ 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 เห็นไหมครับ เราจะมองว่าตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง mono wave ที่หนึ่ง นี่ mono wave ที่สอง mono wave ที่สาม mono wave ที่สี่ และ mono wave ที่ห้า นี่ครับ ทุกคนพอจะนึกภาพออกไหมครับ เพราะว่าผมจะอธิบายตามความเข้าใจผมนะครับ ถ้าสมมติว่าผิดถูกยังไงก็บอกผมได้นะครับ ผมจะได้แบบเรียนรู้ไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราตามใน mono wave ที่ห้า ตรงนี้มันเป็น mono wave ไม่มีการแยกปัจจัย segment ใดๆทั้งสิ้น สำหรับปัจจัยในการแยก segment นะครับ คือมันจะมีหลายอย่างมากเลยทั้งระยะทางนั่นก็คือด้านราคา และระยะเวลาก็คือตรงนี้นะครับ ระยะเวลาก็ออกข้างเป็นแนวแกน x นี่ก็แนวแกน y นะครับ ระยะทางคือแกน y เวลาระยะเวลาคือแนวแกน x นะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งปัจจัยระยะเวลา ระยะทาง แล้วก็ความซับซ้อนอะไรเงี้ยครับ แต่มันจะมีแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ องศาด้วย แต่ว่าผมมองว่าเราใช้แค่ระยะทางแล้วก็ระยะเวลาก็ เกินที่จะเพียงพอแล้วครับ นะครับ ก็อันนี้ยังไม่เห็นการแยกปัจจัยระยะทาง และระยะเวลาก็ยังไม่เห็นนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยมันน่าจะขึ้นเป็นชุดเดียวกันได้นะครับ มา แล้วก็ย้อนไปดูใน สาม เดือน อ่า เราเห็นการแยกแล้วนะครับ เห็นการแยกแล้ว หนึ่ง สอง สาม แบบนี้หรือเปล่า นี่ก็ตาม เอ็ม สาม อยู่ เห็นไหมครับ เราเรามาดูปุ๊บ เราจะเห็นการพักตัวปึ้ง แล้วก็เลยทำโครงสร้างเลยปึ๊บปึ๊บ นี่หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ พอจะนึกออกไหมครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็เราก็เลื่อนมาปึ๊บตาม อันนี้ไม่เอาถึงวิเคราะห์เหตุผลอะไรนะครับ เอาแค่ว่าการทำโครงสร้างแค่นั้นพอ เรามาดูในหนึ่งเดือน ปึ๊บ มีไหม มี อ่า อันนี้แหละที่เราตามกันบ่อยๆ พักหนึ่ง พักสอง เอ๊ นี่นะครับ ระยะเวลาที่ผมพูดไปตะกี้เลย นี่คือการพัก พักหนึ่ง พักสอง พักสาม พักอย่างนี้เนี่ย เราจะมองเป็นอะไรได้บ้าง ถ้าไม่แยกกันเป็น non หรือว่า impulse ก็ให้แบ่งเป็น เอ็ม หนึ่ง ไปก่อน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ครับ เอ็ม ห้า นะครับ เพราะว่าพอจบแท่งนี้ปุ๊บมันดีดแรงเลยไง ดีดแรงเลย ดีดแรงเลย ก็ ก็จะมาเริ่ม เอ็ม ห้า ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้มันมี เอ็ม หก มาให้เราเห็นแล้ว นี่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า นี่ ตอนนี้เรามี เอ็ม หก แล้ว นี่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้ เอ็ม หก เนี่ย เราก็จะมาดู ทีนี้มันจะเป็นมุมมองในขาลงบ้าง เอ็ม หก นะครับ ก็มาดูใน week อ่ะลองดู week ตอนนี้ เอ็ม หก เห็นดีดแรงมาแล้ว แท่งนี้ นี่ก็ เอ็ม หนึ่ง พักนี่ก็ขึ้น เอ็ม สอง เราแค่ดูระยะทาง และระยะเวลา แค่นี้เอง ถ้าสมมติว่าเป็นชุดนี้ ก็จะมองยังไง จะมองว่านี่ก็พัก พัก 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 เห็นไหมครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด เอ็ม แปด เอ็ม เก้า เห็นไหมครับ มัน มัน มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเยอะ แต่ว่าต้องใช้ความทุ่มเท อุทิศกาย อุทิศใจในการฝึกฝน เปิดมาปุ๊บ อ่ะ เราจะมองเริ่มตรงนี้เลยก็ได้ครับ ปึ๊บ อยู่ที่มุมมองเราอะครับ สำหรับผมอันเนี้ยผมจะมองว่า ขึ้น ตรงนี้ขึ้นทั้งชุดเลย เนี่ย ผมจะมองว่ามันเป็น sub wave ข้างในครับ อันเนี้ย มันเป็น sub wave ของแท่งนี้ ผมจะมองปุ๊บ ปุ๊บ คือแบบนี้ครับ A B C X A B C นะครับ เพื่อจบอะไรสักอย่าง ทีนี้เรามาดูในนี้ปุ๊บ จุดเริ่มต้นของ เอ็ม สอง เริ่มตรงนี้นะครับ นี่ลง เอ็ม หนึ่ง นะครับ นี่พัก เอ็ม สอง แล้วเราก็จะมาดูว่า เอ็ม สอง เนี่ยใน sub wave ทำอะไรแล้วบ้าง ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นเลย มาดูในสี่ชั่วโมง อ่า สี่ชั่วโมงเราเริ่มเห็นนะครับ เห็นเป็นยังไงบ้าง พักหนึ่ง พักสอง พักสาม เห็นไหมครับ เราแบ่งที่พักก่อนเลย แบ่งตรงที่มันพักการเกิด การพักตัวของราคาครับ ก็ตอนนี้มองเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เนี่ย เอ็ม ห้า ตอนนี้ก็พัก เอ็ม หก เอ็ม หก อยู่ นะครับ เอ็ม หก จะลงมาเป็น poly หรือเปล่านะทางนี้ poly ใช่ไหมครับ แบบนี้ mono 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 wave อ่า แต่พอมีการ แบบนี้เรียก poly ทันที พอนับรวมทั้งชุดเนี่ยครับ มันจะกลายเป็น poly แต่ถ้านับทีละชุด นี่ก็ mono ลงชุดนี่ก็ mono นี่ก็ mono นี่ก็ mono นี่ mono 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 นั่นแหละ นะครับ แล้วนี่ก็ เอ็ม หก อยู่ ไม่รู้ว่าจะขึ้น เอ็ม เจ็ด ได้เลยหรือเปล่า หรือว่า เอ็ม หก จะลงมาพักอีกทีหนึ่ง ก็อันนี้ก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาเราจะมาตาม เอ็ม หก กันต่อ สมมติว่า เอ็ม หก จบได้แล้วอ่ะขึ้น เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง ขึ้น เอ็ม หนึ่ง พัก เอ็ม สอง ถ้าสมมติเรามอง เอ็ม หก จบตรงนี้นะครับ นี่ก็ขึ้น เอ็ม หนึ่ง พัก เอ็ม สอง และ เอ็ม สอง เนี่ยจะเป็น เอ็ม สอง จริงๆหรือเปล่า จะเป็นแค่การลงมาแล้วก็ดึงไส้กลับเป็นเขียว อ่า มันก็เป็นไปได้ เพราะงั้นเราเข้าไปดูใน หนึ่ง ชั่วโมง ลองดูลองดู นี่นะครับ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วก็เห็นการพัก หนึ่ง พัก สอง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ตอนนี้ก็ลง เอ็ม สี่ ทำ mono wave ไปก่อน ทำโครงสร้างไปก่อน แล้วค่อยไปแยก ค่อย เอา Impulse เอา small x เอาโน่นนี่นั่น ค่อยจับมาวางดูว่าเออมันเข้ากับรูปแบบไหนได้บ้าง มันเหมาะสมที่จะเป็นรูปแบบอะไร เพื่อที่จะเราจะได้วิเคราะห์ จิตวิทยาของรูปแบบนั้นๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมพูดแล้วจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ ผมก็มองว่ามัน มัน มัน มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ จริงๆ แต่ผมลองไปดู Bitcoin บ้างแล้วกัน ปึ๊บ โอเค Bitcoin ผมเปิดมาที่ time frame หนึ่งมันแล้วกัน ผมว่าตรงนี้เป็นการจบรอบนะครับ เราเริ่มรอบใหม่เลย เราเริ่มมาแต่ตรงนี้ ก็จะมาวางจุดเริ่มต้นกันก่อน ครับ เห็นอะไรบ้างครับ เห็นการพักใช่ไหมครับ พักหนึ่ง พักสอง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เห็นไหมครับ พอดูแบบนี้แล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ อ่า จบ เอ็ม สี่ ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกลับให้ดูอีกทีหนึ่ง จบ เอ็ม สี่ ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า ผมก็เลื่อนแค่เลื่อนอันนี้มา อ่ะ เอาเส้นใหม่ก็ได้อ่ะ เลื่อนมาปุ๊บเราก็ไปดูใน week เห็นไหมครับ เห็นพักหรือเปล่าครับ อะไรมันพักหนึ่งพักสองพักสาม แต่ มา อันนี้มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งคือไส้ error ไส้ error นะครับ จะมีไส้ error อยู่ ตรงนี้ปึ้ม ทางจิตวิทยาเนี่ย ตรงเนี้ย มันไม่ควรที่จะลงมาปุ๊บ แล้วก็ปิดแดงต่อ แต่ผมมองว่าอันเนี้ย มันใช้ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่ามันลงมาปุ๊บ แล้วก็ทิ้งขึ้นไปปิดเขียว แต่ ลงมาปิดแดงอีกแล้ว มาปิดแดงอีกแล้ว แต่ผมมองว่าแท่งนี้ใช้ได้ ถ้าสมมติว่ามันใช้ไม่ได้ มันจะเป็นประมาณว่า อืม สมมุติว่ามันเป็นแท่งสีแดง มีสีแดงไหมเนี่ย อ่ะ สมมติว่ามันเป็นแท่งสีแดงลงมา ปึ๊บ อ่ะ สมมติลงมาเป็นโมโนเลย แดง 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 แล้วก็มันลงมาปิดแดง อ้าว แดงแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันทิ้งไส้ไว้แบบนี้เลย ไส้แดงนะครับ แล้วมันก็เปิดมาแล้วก็ลงมาปิดแดงตรงนี้อีก แต่ว่าไม่ชนะไส้นี้ ไส้อันนี้นะครับ ผมมองว่าชุดเนี้ยมันจบตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าแบบแท่งต่อไปมันเกิดปิดเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมจะมองว่าชุดนี้จบตรงนี้ไม่ใช่จบตรงนี้นะครับ นะครับ นึกออกไหมครับ ถ้าสมมติว่ามันลงมาทิ้งไส้ขนาดเนี้ย และดึงไส้ขนาดเนี้ย มันสมควรที่แท่งต่อไปจะปิดเขียวได้เลย แต่ถ้ามันยังปิดเขียวไม่ได้แล้วลงมาปิดแดงอีก ผมก็จะมองว่ามันจบตรงนี้ครับ นะครับ ชุดนี้ก็จะมาแบบนี้ ปึ้ง แล้วก็ขึ้น พอนึกออกไหมครับ ถ้าสมมติว่าเป็นขาขึ้น สมมติมันขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมา ขึ้นปุ๊บ แล้วมันขึ้นไปทำไส้ไปเนี่ย แล้วแท่งต่อไปก็ยังขึ้นอีก แต่มันปิดตรงนี้ แล้วพอแท่งต่อไปปุ๊บ ปิดแดงลงมา ผมจะมองว่าชุดนี้จบตรงนี้ครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลง ไส้นี้ผมไม่สนใจ พอจะนึกออกไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมดูอีกว่ามี อะไรอีกไหม อืม อ่ะ มาต่อกันที่ตรงนี้ ผมจะมองว่ามันจบตรงนี้นะครับ อ่า ก็มาทำโครงสร้างกันเลย พักหนึ่ง พักสอง มองเป็นยังไงได้บ้าง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ นี่ก็ เอ็ม ห้า แค่นี้ อันนี้เราเริ่มจับมุมมองมาใส่ได้แล้ว ตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นไปหนึ่ง พักเวฟ A ก่อนหรือเปล่า ขึ้น B ลง C เพื่อจบเวฟสอง แล้วตอนนี้ก็ขึ้นเวฟสามอยู่ นะครับ เวฟสามของภาพ week บี ที ซี นะครับ อ่า สมมติว่าเราตามเวฟสามอยู่ แล้วก็ไปดูอีก มองให้จบตรงนี้ก็ได้ครับ แต่นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมเอาไปตั้งไว้ตรงนี้เมื่อกี้ ก็คือมันพักลงมาใช่ไหมครับ แล้วมันขึ้นไปเห็นการทิ้งไส้ลงไหมครับ นั่นแสดงว่าข้างในต้องเป็น poly อย่างแน่นอน ต้องเป็นการโดนตบกลับของ direction ขาลง ซึ่งอาจจะจบจริงๆตรงนี้และค่อยขึ้น direction แต่ว่าตอนนี้เรามองตามภาพ week ไปก่อน ค่อยไปหาว่าถ้าใน day มันจะเป็นยังไง โอเคครับ มันตามมันอยู่ในดูอยู่ใน day นะครับ ในภาพ day ตอนนี้ ก็ ก็ให้มันขึ้นแบบนี้เลยแล้วกันครับเพิ่มอย่างนี้ครับ อาจจะเห็นว่าตรงนี้เป็นการเกิดการพักระยะเวลานะครับ หนึ่ง สอง สาม เลย สาม วัน แต่ผมมองว่าเราให้แบบนี้ไปก่อนครับ มันไม่ได้พักกินเวลาจนน่าเกลียดอะครับ นะครับ มองว่าตอนนี้เป็น wave หนึ่ง wave สอง อ่า นี่คือ wave สาม ตอนนี้พักสี่ ตรงนี้ทำไมผมไม่ให้มันเป็นจบสามและพักสี่ตรงนี้ เพราะที่ผมพูดน่าคิดว่า เออ ก็มีการพักระยะเวลาด้วยใช่ไหม แต่ว่าดูครับการพักของมัน และการพักเพื่อนๆของมัน โอ้โห มันต่างระดับกันเหลือเกิน แต่ถ้าสมมุติว่ามันพัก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 ปึ๊บ ไซส์มันเท่าๆกัน ผมก็จะจับให้มันเป็นดีกรีเดียวกัน ก็คือการขึ้นหนึ่ง สอง ขึ้นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรก็ว่าไป นะครับ มาเดี๋ยวมาดู แต่พอในนี้เนี่ย อ่ะ สมมุติว่ามันเป็นนับในการพักตัวบ้าง ในการพักตัวเนี่ยครับ ตรงเนี้ยจะมองว่ามันจบตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ผมมองว่ามันจบตรงนี้ และทีเนี้ยผมก็ทำโครงสร้างว่านี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ทีเนี้ยเวลาเรานับรหัสสามในการพักตัวเราจะไม่นับเป็นตัวเลขนะครับ เราจะนับเป็น A B C D นะครับ หรือว่า A B C แล้วจบแล้วแล้วไป แล้วถ้ามันพักลงอีกทีก็เป็น E A B C D E อะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมว่าทำเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ไว้ก่อนก็ไม่น่าเกลียดครับ จริงๆมันก็ควรจะทำแบบนี้แหละ แต่ว่าเราเข้ามาแบ่งทีหลังไง เข้ามาแบ่งแบบเวลามันฟอร์มตัวเสร็จแล้วเราจับได้แล้วว่าเออมันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่า ไม่รู้จะเข้าใจไหมครับ คือทำโครงสร้างแค่นั้นเองครับ ถ้าสมมติว่ามันงงตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปแล้วกัน ผมจะมาทำคลิปภาคต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ